สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการปรับปรุงพันธุ์และผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริฟาร์ม มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พื้นที่กว่า แปด ไร่ เพื่อปรับปรุงพันธุ์พืชผัก สร้างพันธุ์ใหม่ๆให้กับเกษตรกร และผลิตเมล็ดพันธุ์หลัก เพื่อใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทาน ให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ รวมทั้งดำเนินงานด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์ ตั้งแต่เริ่มดำเนินการ ได้สร้างพันธุ์พืชผักใหม่จำนวน สิบสี่ พันธุ์ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อพันธุ์ทั้งหมด ประกอบด้วยถั่วฝักยาว หกพัน ถั่วแขก สองพัน พริก สองพัน ผักกาดหอม สองพัน มะเขือเปราะ หนึ่งพัน และแตงไทย หนึ่งพัน โอกาสนี้พระราชทานชื่อพันธุ์ผักใหม่ สองชนิด ได้แก่ถั่วพูสีม่วงพันธุ์ใหม่ พระราชทานชื่อว่าของชอบ ซึ่งทีมนักวิจัยได้ปลูกคัดเลือก เก้า รอบ จนได้ถั่วพูฝักสีม่วงให้ผลผลิตสูง ออกดอกตลอดทั้งปี มีความสม่ำเสมอและความคงที่ทางพันธุกรรม และผักกาดหอมพันธุ์ใหม่ พระราชทานชื่อว่าของขวัญ ซึ่งทีมนักวิจัยได้ทำการคัดเลือกพันธุ์ สิบสี่ รอบ จนได้พันธุ์ผักกาดหอมคอสสีแดง ที่ปลูกได้ในเขตร้อน อายุเก็บเกี่ยวสั้น ให้ผลผลิตสูง มีความสม่ำเสมอและความคงที่ทางพันธุกรรม นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพันธุ์ขมิ้นชัน โดยเลือกพันธุ์ที่มีลักษณะทางการเกษตรที่ดีผลผลิตสูง ทนทานต่อโรคและแมลง มีความคงตัวของสายพันธุ์ และมีสารเคอร์คิวมินสูง ซึ่งมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบและอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปัจจุบันสามารถวิจัยได้สองสายพันธุ์ ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมขึ้นทะเบียนพันธุ์กับกรมวิชาการเกษตร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพลับพลาพิธีสนามวังซ้าย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ทรงเปิดงานเกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปี เกษตรอาหารสุขภาพ จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ เก้าสิบ ปี การก่อตั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อเผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสมแก่ประชาชน นอกจากนี้ยังช่วยสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการเกษตร ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพันธุ์พืชพื้นเมือง สี่ ชนิดได้แก่ พันธุ์ฝรั่ง พันธุ์พริก พันธุ์ขมิ้นชัน และพันธุ์ดาวเรือง ในโครงการร้อยรวมพืชพันธุ์ สู่การอนุรักษ์ที่ยั่งยืน จากความหลากหลายสู่ความงดงาม ฉลองมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครบรอบ เก้าสิบ ปี ซึ่งประชาชนจากทั่วประเทศ ช่วยกันรวบรวมไว้ได้ทั้งสิ้น สามร้อยหก ตัวอย่าง งานเกษตรแม่โจ้ในปีนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจ อาทิการสัมมนาทางวิชาการ การอบรมหลักสูตรระยะสั้น แปลงสาธิตและฐานการเรียนรู้เกษตร ทั้งพืชผักไม้ผล พืชไร่ ไม้ดอก ไม้ประดับ เกษตรทฤษฎีใหม่และศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนา ไฮไลท์ของงานอยู่บริเวณโดมพันไม้ ภายในจัดแสดงนิทรรศการเก้านวัตกรรมเกษตรแม่โจ้สู่ความยั่งยืน แสดงพันธุ์ผักชื่อพระราชทานที่ส่งเสริมต่อเกษตรกร แสดงการค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ของโลก เช่น ปลาค้อสมเด็จพระเทพ และปลาค้อลายเสือแม่โจ้ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าต้นน้ำ การค้นพบตั๊กแตนแม่โจ้แพร่ แสดงถึงความสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้ รวมทั้งแสดงผลงานเด่นที่ได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติ ทางด้านการปรับปรุงพันธุ์พืช เช่นข้าวหอมแม่โจ้ เป็นข้าวเหนียวหอมพันธุ์ใหม่ กล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์ใหม่ของโลก ปทุมมาสายพันธุ์เพื่อการส่งออก องค์ความรู้ทางการเกษตรและนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมภาคเศรษฐกิจของประชาชนในทุกมิติช่วยคิดค้นและต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์พระราชา ในงานยังมีการประกวดกล้วยไม้และไม้ดอกไม้ประดับ ชิงถ้วยพระราชทาน การประกวดปลาสวยงาม และการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตร และสินค้าโอท็อป ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนที่เสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังสุรนารี ณ กองร้อยทหารพรานที่ สองสามหนึ่งศูนย์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณกองบัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง เขตจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเขมราฐ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพล และเจ้าหน้าที่กองกำลังสุรนารี รับผิดชอบพื้นที่ชายแดน ห้า จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง คือบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ มีระยะทางตามแนวชายแดนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และชายแดนที่เป็นพื้นดินเป็นเทือกเขาพนมดงรักมีความยาวกว่า ห้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร กับพื้นที่ชายแดนที่เป็นพื้นน้ำแม่น้ำโขงมีความยาวกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร ตอนบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีณฐานปฏิบัติการทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หก อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารบกตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในเขตพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้แก่เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร ด้านซ้ายติดต่อกับกองกำลังผาเมือง รวมความยาวตามแนวชายแดนทั้งสิ้น แปดร้อยสี่ กิโลเมตร ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับหัวหน้าหน่วยและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบยังความปลื้มปิติแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและติดตามงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปสถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตรป่าไม้สิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านปากแซมตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านปากแซงทรงพบว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญแต่ป่าไม้ถูกบุกรุกทำลายใช้เป็นที่ทำกินจึงมีพระราชดำริให้พัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลที่บ้านและพื้นที่ทำกินของตนทำให้ปัจจุบันมีรายได้เสริมจากการเกษตรปศุสัตว์มีดัชนีความสุขมวลรวมอยู่ในระดับดีมาก จากนั้นเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ทหารณฐานปฏิบัติการบ้านปากแซมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อมาคณะเดินทางไปที่ฐานปฏิบัติการปางโยนตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงได้แก่ตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยตชดที่สามสามหกและทหารหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถชกรสิบเจ็ด โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนและฟังสรุปสถานการณ์ความมั่นคง ตอนบ่ายไปที่หน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่สามกลุ่มบ้านมโนราโครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สักและพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบริเวณป่าลุ่มน้ำของลุ่มน้ำปายอันเนื่องมาจากพระราชดำริป่าสักนวมินทรราชินีตำบลทุ่งยาวอำเภอปายเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานจำนวนสี่พื้นที่หน่วยปฏิบัติการพบปะราษฎรและฟังบรรยายอาทิ สรุปผลการจัดทำแผนแม่บทโครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สักและพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบริเวณป่าลุ่มน้ำของลุ่มน้ำปายอันเนื่องมาจากพระราชดำริพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากผู้แทนสำนักงานกปร.และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แบ่งพื้นที่ตามกลุ่มบ้านเป็นสี่หน่วยปฏิบัติการทำให้สามารถรักษาพื้นที่ป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์โดยชุมชนมีส่วนร่วมและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น องคมนตรีร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายและตรวจเยี่ยมสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามความก้าวหน้าด้านต่างๆของมูลนิธิโครงการหลวงรวมทั้งกรอบงบประมาณสำหรับการจัดหาเมล็ดพันธุ์พืชผักและสมุนไพรเพื่อส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่สถานีวิจัยสถานีเกษตรหลวงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงรวม สามสิบเก้า แห่งใน เจ็ด จังหวัดภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนพะเยาและตาก สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะต้องเพิ่มการจัดหาเมล็ดพันธุ์พืชผักและสมุนไพร หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชนิดพืชกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านกิโลกรัม ผลผลิตที่ได้ส่งจำหน่ายในร้านมูลนิธิโครงการหลวงและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ ตอนบ่ายองคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์อำเภอจอมทอง มีหน่วยงานที่สนับสนุนเข้าร่วมประชุมภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวงระยะ ห้า ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้มีความก้าวหน้าและต่อเนื่อง ปีที่ผ่านมามีผลผลิตหลักได้แก่ผักอินทรีย์ มะเขือเทศ กาแฟ กุหลาบ สตรอเบอรี่ รวมถึงการผลิตปุ๋ยหมักจากหญ้าเนเปียแทนการผลิตจากกากไบโอแก๊ส จากนั้นองคมนตรีไปที่หน่วยวิจัยประมงพื้นที่สูงติดตามงานการติดตั้งระบบทำความเย็นเพื่อใช้ในการเตรียมแม่พันธุ์สำหรับเพาะพันธุ์ปลาเรนโบว์เทราต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะพันธุ์ให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น องคมนตรีเป็นประธานพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงที่วัดพระธาตุดอยเวียง วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สามที่สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สิบหกวัดพระธาตุดอยเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารและวัดศรีโสดาพระอารามหลวงได้จัดส่งพระภิกษุสามเณรไปปฏิบัติศาสนกิจเพื่อทำหน้าที่เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่สูงของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จนถึงปัจจุบัน เพื่อให้ราษฎรและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆได้นำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างถูกต้องและเกิดความสงบสุขแก่ชุมชนสืบไป โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้นด้วยทรงมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพระพุทธธรรมชั้นสูงซึ่งจะซึ่งจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเองและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน การบำรุงพระสงฆ์ด้วยวิธีการนี้จะเป็นทางสำคัญที่จะช่วยจรรโลงและเผยแผ่พระสัทธรรมได้ถูกต้องตามพระไตรปิฎกสืบต่อไป ประกอบกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจนี้สืบต่อมาเพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชนให้พระสงฆ์เป็นประโยชน์ในสังคมไทยสืบไป จบข่าวใน